ขอโทษที เมื่อกี้ลืมปิด YouTube เมื่อกี้เปิด YouTube คาไว้ลืมปิด ขอโทษ ขอโทษ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity Fight นะคะ แต่เราจะมาเล่นโหมด Tarot Crystal ในตัวละครแพทริเซีย บอกเลยว่า Tarot Crystal เนี่ย ตัวละครแพทริเซียเนี่ย โคตรปวดน่ะ Hunter ปวดตับอะ คือแบบว่า แค่เก็บคำสาปแค่2ขั้นก็สามารถสาปใหญ่ได้ใช่ปะ คิดสภาพถ้าเกิดเก็บคำสาปไว้4ขั้น สามารถสาปใหญ่ได้2ครั้ง แถมปืนอีก1กระบอก Hunter ปวดตับ ไม่หัวร้อนให้มันรู้ไป วันนี้เราจะลองเอาแพทริเซียไปเล่นกันในโหมด Tarot Crystal ดูซิว่าเราจะป่วนฮันได้หรือไม่ ทีมเราจะชนะหรือแพ้ไม่รู้นะ อัดสด ไม่มีอัดก่อนแล้วก็เอามาพากย์ใส่ทีหลัง อันนี้อัดสดถ้าเกิดแพ้ก็คือแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ เพราะว่าอัดสดไงไม่ได้อัดไว้ก่อนแล้วก็มาพากย์ใส่เสียงทีหลัง อัดสดเล่นสดอันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าแพ้ก็คือแพ้ ชนะก็คือชนะ ไม่มีฟุก นี่คือการอัดสดไม่ได้อัดไว้ก่อนแล้วก็มาพากย์ใส่เสียงทีหลัง อัดสดทุกคลิป โอเคเกมเริ่มแล้ว ราชาเป็นหมอก็เล่นให้ดีก็เล่นให้ดีๆหน่อยนะ เอาหมอมา แทนที่จะเอาตัวสตัน เมื่อกี้เข้าไปในเครื่องทำไมอ่ะ เฮ้ย Hunter มา Hunter มา เอ้า ราชามีให้ไล่ก็ไม่ไล่เนาะ มาไล่เราเฉย อ้าว แล้วไปให้มันตีทำไมอะน่ะ โอ้ย ไม่น่าให้มันตีเลย ราชาไปไหนถึงไหนแล้วน่ะ ถ้าไม่กดลูกแก้วเนี่ยฉันกดลูกแก้วก่อนนะ โอเค ได้เวลาสาบใหญ่2ขั้นแล้ว ขอพรก่อน ขอพรจากลูกแก้วทีค่ะ โอเค ได้พรเรียบร้อย เดี๋ยวไปเก็บ stack ก่อน เดี๋ยวไปชาร์จเก็บ stack ก่อน โอ้ย ติดใจด้วย ติดใจด้วย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย รอดได้ไงวะน่ะ โอเค ชาร์จเก็บ stack ชาร์จเก็บ stack หน้าด้านฮิว ข้ามไม้แล้ว โอ้ย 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 ระวัง ระวัง ข้ามมาเดี๋ยวฉันบล็อกให้ โอ้โห โคตรช้าบอกเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย โดนกูแทน ได้ดิ กูมีสาบใหญ่แล้วนะ เอา แป๊บหนึ่งซื้อของช่วยตัวเองแป๊บหนึ่ง โอเค หนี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 ได้หนีได้ สาบใหญ่กำลังจะมาอีกรอบหนึ่งสาบใหญ่กำลังจะมา นี่แน่ โอ้โห สาบใหญ่ไปสองรอบอะเอาเรื่องจัด ไม่ให้ตามไม่ให้ตามมีอะไรไหมไม่ให้ตามมีอะไรไหมเออ ตีกูสิตีกู โอ้โหเต็มเต็มเลย เอาไงดีทีเนี้ย เราเจ็บอยู่อ่ะช่วยไม่ได้ เฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ โอเค เก็บสาบไว้ก่อนเก็บสาบไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังระวัง โอ้โหพับไม้หลังกูวะเนี่ย เฮ้ย กูโดนแทนโอ้โห slow down slow down อีหมอรีบไป จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยซื้อน้ำหอมไม่ทันว่ะสวย ใครก็ได้ไปขอพรจากลูกแก้วคริสตัลดิ อีหมอนี่ก็ได้ไปขอพรเร็วเดี๋ยวนี้ เร็ว ไปขอพร เออดีดีดีมาช่วยอุ้มหน่อย ขอบคุณมากค่ะพายน้ำขา ไปขอพร โอเคเฮ้ย โอ้ย my god วิ่งอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ my god อะไรอะ บัก เกลียดบักเมื่อกี้มากอะ โอเค ตามชาร์จตามชาร์จ ได้5 stack แล้วตอนนี้5 stack อ้าวกอดทองแล้วทำไมกอดทองแล้วทำไม ยังมีสาบอีก2ขั้นกับปืนอีก1กระบอกเอาไง ปวดนะเอ้ย อุ้ยแอบไม่เนียนไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย โอ้ย โอ้ my god ช่วยช้าไป นี่ฉันช่วยช้าไปเหรอนี่ เออ ยิงเลย ช่วยดิ ช่วย ช่วย ตามไป support ราชาเร็ว เร็ว ช่วยกันนี่โอ้ย my god ไม่นะ ไม่นะ โอ้ไม่จริงอ่ะ ไม่ สรุปแพ้ เดี๋ยวขอไปเริ่มตาใหม่แล้วกันเนาะ โอ้ยตานี้คือแพทรีเซีย ยังป่วน แพทรีเซียในโหมดเนี้ยบอกตรงสะใจมาก ถ้าทุกคนลองเอาแพทรีเซียไปเล่นในโหมดนี้ดู บอกเลยว่า โคตรสะใจอ่ะ บอกตรง